สวัสดีค่ะเสาวลักษณ์ค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในช่องเยอรมนีมีอะไร by นางออนนะคะ วันนี้ก็มาตอบคำถามเพื่อนๆค่ะ เกี่ยวกับการมาอยู่เยอรมนีมายังไง วีซ่าอะไรขั้นตอนยังไง นะคะ เดี๋ยวนางจะมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังค่ะ ก่อนอื่นขอทำความเข้าใจก่อนนะคะว่านางวางแผนที่จะมาอยู่เยอรมนีนะคะ แล้วก็เจอกับสามีตั้งแต่ปี 2019 แล้วนะคะ ไม่ได้มีเจตนามาปลุกกระแสการย้ายประเทศแต่อย่างใดนะคะ เริ่มกันเลยค่ะ ตั้งแต่เจอกับสามีนะคะ เราก็คุยกันนะคะ ตกลงกันว่าเราจะใช้ชีวิตร่วมกันนะคะ ทีนี้นางก็หาข้อมูลค่ะ เกี่ยวกับประเทศเยอรมันข้อมูลต่างๆค่ะ นางติดตามเพจใน Facebook ค่ะ สำหรับนางแล้วนางคิดว่าเป็นเพจที่ดีที่สุดค่ะ เพื่อนๆในกลุ่มมีการแชร์ประสบการณ์ กันอย่างต่อเนื่องทำให้เราสามารถ ศึกษาข้อมูลได้นางหาข้อมูลทั้งหมดก่อนหน้าที่นางจะมาเยอรมันค่ะ สิ่งแรกนะคะสำหรับคนที่จะมาอยู่ต่างประเทศ ต้องรู้ความต้องการของตัวเองก่อนนะคะว่าเพราะอะไรถึงจะมาอยู่ต่างประเทศ เพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับการขอวีซ่าค่ะสำหรับนางนะคะนางมีแฟนอยู่ที่ประเทศเยอรมนีนะคะ ความต้องการของนางก็คือแต่งงานและพำนักอยู่ที่ประเทศเยอรมนีนะคะ แล้วก็เรียนแล้วก็ทำงานในอนาคตค่ะ พอนางรู้ความต้องการของตัวเองแล้วนะคะ นางก็จะวางแผนค่ะว่า เราจะต้องทำอะไรอันดับแรกนะคะ อันดับที่2และอันดับที่3 เพราะว่าทุกสิ่งอย่างมันเกี่ยวข้องกันหมดค่ะ ทั้งระยะเวลานะคะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายนะคะ อันดับแรกนะคะ ก่อนที่เราจะ ขอวีซ่าแต่งงานนะคะ เราต้องขออนุญาตแต่งงานก่อนค่ะ ซึ่งการขออนุญาตแต่งงานนะคะ จะ เรียกว่าหนังสือสำคัญแสดงว่าเราสามารถจดทะเบียนสมรสได้นะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้ค่ะ ด้านหลังจะระบุว่า เป็นหนังสือสำหรับการแต่งงานนะคะ ในการเตรียมเอกสารในการขอหนังสือสำคัญที่แสดงว่าสามารถจดทะเบียนสมรสได้ค่ะ ทั้งฝ่ายชายและฝ่ายหญิงจะต้องเตรียมค่ะ นางจะขอเริ่มจากฝ่ายชายก่อนนะคะ เพราะว่าเอกสารเขาใช้ไม่เยอะค่ะ ของฝ่ายชายจะใช้หนังสือเดินทางนะคะ ใบรับรองถิ่นพำนักในประเทศเยอรมนีนะคะ สูติบัตรนะคะ แล้วก็คำพิพากษาการหย่านะคะ ที่ประทับตาเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าสามีเขาไม่เคยจดทะเบียนสมรส แล้วก็ไม่เคยหย่ามาก่อน เขาก็จะไม่ใช้เอกสารตัวนี้นะคะ เอกสารของนางค่ะ นางจะอธิบายในส่วนของนางนะคะ เพราะว่าในรายละเอียดของเว็บไซต์นะคะ จะมีเยอะมากค่ะสำหรับทุกคนทุกกรณีนะคะ แต่สำหรับนางนะคะ นางยังไม่เคยจดทะเบียน ยังไม่เคยแต่งงาน เพราะฉะนั้นนางจะเตรียมเอกสารไม่มากค่ะ เอกสารที่นางจะต้องเตรียมนะคะ จะมีพาสปอร์ตค่ะ หนังสือ รับรองการโสดค่ะ อันนี้ขอได้ที่อำเภอตามทะเบียนบ้านของเราค่ะ ใบคำร้องเกี่ยวกับครอบครัวค่ะ อันนี้ต้องไปขออยู่ที่นางเลิ้งค่ะ กรุงเทพค่ะ ใบสูติบัตรค่ะ สูติบัตรนี่จะเป็นเอกสารที่สำคัญมากค่ะ เพื่อจะยืนยันว่านางกับสามีนั้นไม่ได้เป็นพี่น้องหรือว่าสืบสายเลือดกันนะคะ สามารถจดทะเบียนกัน ได้นะคะ แล้วก็ทะเบียนบ้านค่ะ เอกสารทั้งหมดนี้นะคะ เมื่อได้ครบแล้วนะคะ เอกสารของฝ่ายชาย ฝ่ายชายก็เตรียมไว้ที่ประเทศเยอรมนีสำหรับเอกสารฝ่ายหญิงของนางนะคะ นางก็จะต้องส่งไปให้สถานทูตรับรองว่าเอกสารที่เรามีอยู่ทั้งหมดนี้ ไม่เป็นเอกสารปลอมนะคะ ระยะเวลาในการรับรองเอกสารนี้นะคะ ใช้เวลา 6-8 สัปดาห์ค่ะ เป็นระยะเวลาที่ยาวนานพอสมควร หลังจากที่รับรองเอกสารเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะส่ง เอกสารนี้ไปแปลเป็นภาษาเยอรมันค่ะ การแปลเอกสารนะคะ ก็จะต้องแปลจากล่ามที่ ถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็สาบานตนที่ศาลเยอรมันแล้วเรียบร้อยนะคะ ซึ่งรายชื่อล่ามในเว็บไซต์ สถานทูตเยอรมันกรุงเทพก็จะมีให้เช่นเดียวกันค่ะ เราก็สามารถ search แล้วเราก็ติดต่อล่ามที่เราสนใจได้เลยค่ะ แต่นางใช้ล่ามที่โรงเรียนที่นางเรียนภาษาค่ะ ระหว่างที่นางรอเอกสารนะคะ ก็จะถามสามีเรื่อยๆค่ะว่าทางอำเภอของคุณต้องการให้ฉันทำเอกสารอะไรบ้างเพิ่มเติมอย่างเงี้ยค่ะ เราต้องสอบถามกันบ่อยๆค่ะ เพราะว่า เอกสารที่เราเตรียมตามเว็บไซต์สถานทูตนั้น ยังไม่ทั้งหมดค่ะ เพราะว่าทางอำเภอที่เราจะมาจดทะเบียนสมรสคืออำเภอสไปเออร์ต้องใช้เอกสารเพิ่มเติมอื่นๆ หรือแบบฟอร์มตามแบบที่เขาต้องการค่ะ นางก็ต้องทำเอกสารเพิ่มเติมนะคะ ก็คือ หนังสือมอบอำนาจค่ะ เพราะว่านางไม่ได้มาติดต่ออำเภอสไปเออร์เองนะคะ นางมอบอำนาจให้สามีนะคะ เป็นคนยื่นเอกสารให้นางนะคะ ดังนั้นนางจะต้องใช้แบบฟอร์มของอำเภอสไปเออร์นะคะ ซึ่งสามีก็ส่งอีเมลให้นาง นางก็ปริ้นค่ะ แล้วนางก็เอาไปให้ล่ามนะคะ ล่ามเขาจะเขียนให้เรานะคะ แล้วก็อธิบายให้เราฟังนะคะ ว่าหนังสือมอบอำนาจนี้ มีเนื้อหาอะไรบ้างนะคะ แล้วนางก็ต้องไปลงลายมือชื่อนะคะ ต่อหน้าเจ้าหน้าที่ สถานทูตค่ะ และนางก็ทำเอกสารเพิ่มเติมอีกฉบับหนึ่งค่ะ เรียกว่าหนังสือสาบานตน หนังสือสาบานตนนี้นะคะ เป็นหนังสือสำคัญ ที่ระบุว่าเราโสดจริง ไม่เคยแต่งงานมาก่อน ไม่เคยอยู่กิน กับใคร ในฐานะ สามีภรรยาหรือณปัจจุบันนี้มีคนอื่นนอกจากสามีเราที่เราจะจดทะเบียนด้วย ในเนื้อหาก็จะมีข้อกฎหมายนะคะว่าถ้าเราให้ข้อมูลเท็จ เราก็จะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ เอกสารทั้งหมดสถานทูตเยอรมันในไทย ประทับตารับรองและก็รับรองความถูกต้องไม่ปลอมแปลงนะคะ ซึ่ง จะเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะเนี่ยค่ะ จะเป็นตราสถานทูตรับรองนะคะ ระหว่างที่นางรอเอกสารทั้งหมดจากสถานทูตนะคะ ในช่วงนั้นก็เกิด โควิดระบาดพอดีค่ะ ประเทศไทยก็สั่งล็อกดาวน์นะคะ แล้วทำให้เอกสารนางล่าช้าค่ะ ทาง เยอรมนีเองก็มีปัญหาเรื่องโควิดเหมือนกันค่ะ ทุกอย่างก็คือล่าช้าไปหมด แต่ด้วยความที่ว่า นางกับสามีเข้าใจกัน แล้วก็คุยกัน เราก็แบบช้าก็ไม่เป็นไร เราก็ทำเอกสาร ตามขั้นตอน เพราะว่ามันเป็นสถานการณ์ที่เราควบคุมไม่ได้ เราก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน นางได้รับเอกสารจากสถานทูตทั้งหมดนะคะ ในเดือนกรกฎาคมค่ะ แล้วนางก็ส่งให้กับ สามีนะคะที่เยอรมนี เมื่อสามีได้รับเอกสารของนางทั้งหมดเสร็จ รวมกับเอกสารของเขา เขาก็จะไปยื่นที่อำเภอทั้งหมดนะคะ พอยื่นที่อำเภอทั้งหมดเสร็จแล้วนะคะ สามีก็จะต้องรออีกค่ะ รอเอกสารตัวนี้แหละค่ะ ใบสำคัญที่นางให้ดูในตอนแรก รอเอกสารสำคัญตัวนี้ นอกจากใบสำคัญตัวนี้แล้วนะคะ นางก็จะต้องมีเอกสาร ใบระบุวันแต่งงานด้วยค่ะ เป็นใบรับรองที่อยู่ของสามีค่ะว่าเขามีตัวตนจริงอยู่ในประเทศเยอรมนี และเขาก็มีที่พักนะคะ ก็มีบ้านเลขที่แล้วก็ที่อยู่นะคะ แล้วก็จะมีอันนี้ประกันค่ะ เป็นประกันสุขภาพนะคะ สำหรับนางนะคะที่จะพำนักในประเทศเยอรมนีนะคะ พาสปอร์ตของสามีค่ะ สามีส่งให้นางเพื่อที่จะไปขอวีซ่าแต่งงานอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขั้นตอนการขอยื่นวีซ่าค่ะ เอกสารอันดับแรกนะคะ หนังสือเดินทางค่ะ รูปถ่ายค่ะ รูปถ่ายเราไปถ่ายที่ร้านเราบอกเขาว่าถ่ายรูปขอวีซ่าเขาก็จะถ่ายให้เราตามระเบียบค่ะ แบบฟอร์มขอวีซ่าประเภท National Visa นะคะ อันนี้นะคะจะมีลิงก์อยู่ในเว็บไซต์สถานทูตเยอรมันกรุงเทพค่ะ เราคลิกลิงก์แล้วก็จะมีแบบฟอร์มให้เรากรอกข้อมูลค่ะ กรอกให้ครบทุกช่องนะคะ หลักฐานการขอจดทะเบียนสมรสเนี่ยค่ะ หลักฐานที่เราได้มาหนังสืออนุญาตนะคะ แล้วก็มีเอกสารยืนยันวันจดทะเบียนสมรสค่ะ หลักฐานแสดงความรู้ภาษาเยอรมันขั้นพื้นฐาน อันนี้ค่ะสำคัญเช่นเดียวกันค่ะ อันนี้นางเรียนที่เกอเต้กรุงเทพนะคะ หนังสือรับรองค่าใช้จ่ายค่ะ อันนี้นางถ่ายหน้าบุ๊กแบงค์ค่ะ แล้วก็ มีเงินในบัญชี 50,000 ค่ะ หนังสือเดินทางของคู่หมั้นค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพาสปอร์ตของสามีค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะจะเป็นประกันสุขภาพค่ะ เนี่ยค่ะที่สามีทำให้ เมื่อเราเตรียมเอกสารเพื่อที่จะขอวีซ่าครบนะคะ เราก็ต้องทำการนัดหมายนะคะ นัดหมายเพื่อที่จะเข้าไปสัมภาษณ์เพื่อขอวีซ่านะคะ เจ้าหน้าที่เขาก็จะถามเราค่ะว่า เรามีความประสงค์ที่จะไปแต่งงาน เรา คบกับแฟนกี่ปี เจอกันที่ไหนอะไรยังไง เจ้าหน้าที่ก็จะถามค่ะ เมื่อเรายื่นวีซ่าเสร็จนะคะ ระหว่างที่เรารอวีซ่านะคะ เราก็สามารถจองตั๋วเครื่องบินได้นะคะ เพราะว่าตั๋วเครื่องบินจะเป็น เอกสารที่จะมารับวีซ่าอีกทีหนึ่งค่ะ ขั้นตอนการรับวีซ่าค่ะ เราก็เอาตั๋วเครื่องบินนะคะไปรับวีซ่าค่ะ เพื่อยืนยันว่าเรามีเที่ยวบินจริง แล้วก็จะบินไปที่เยอรมันจริงนะคะ นางจองของลุฟทันซ่าค่ะ เพราะว่าตอนนั้นการบินไทยติดโควิดค่ะ ไม่ได้บินค่ะ ทีนี้ ได้วีซ่ามาแล้วนะคะ วีซ่าของเราจะติดอยู่ที่พาสปอร์ตค่ะ เราจะได้วีซ่าพำนักในประเทศเยอรมนี 90 วันนะคะ ในระหว่าง 90 วันนี้เราต้องดำเนินการแต่งงานและจดทะเบียนให้แล้วเสร็จภายใน 90 วันค่ะ ถ้าเราไม่ดำเนินการเมื่อครบกำหนดวีซ่าเราก็ต้องกลับประเทศไทยค่ะ ซึ่งวันแต่งงานของนางนะคะ ก็อยู่ภายใน 90 วันนี้ค่ะ ตอนนางรับวีซ่าเรียบร้อยแล้วนะคะ นางก็ได้รับเอกสารนะคะ เป็นแผ่นโน้ตจาก สถานทูตอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงโควิดค่ะ ซึ่งแต่ละประเทศก็จะมีมาตรการการเข้าออกประเทศที่ไม่เหมือนกันค่ะ ทีนี้ในข้อมูลของประเทศเยอรมนีนะคะ ก็ต้องติดต่อกับสำนักงานตำรวจค่ะ เพื่อที่จะขอข้อมูลว่าสามารถบินเข้าประเทศได้ เขาจะมีการตรวจสอบทุก2อาทิตย์ ว่าถ้ามีสถานการณ์ที่รุนแรงเขาจะระงับการบิน ดังนั้นก่อนบินทุก2อาทิตย์สามีจะตรวจสอบให้ค่ะว่า นางสามารถบินเข้าประเทศได้ไหม ทีนี้ ช่วงที่นางบินเดือนตุลานะคะ ประเทศไทยเรานะคะมีโควิดน้อยมากนะคะ ประเทศไทยจึงไม่เป็นประเทศที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยง สามารถบินเข้าเยอรมนีได้แบบปกติค่ะ การมาอยู่ต่างประเทศนั้นไม่ง่ายเลยนะคะ ในการเตรียมเอกสาร แต่สำหรับนางแล้วนางก็คิดว่าไม่ยากค่ะ ถ้าเราศึกษาข้อมูล เราหาข้อมูลแล้วเราเข้าใจขั้นตอนนะคะ พอเราเข้าใจขั้นตอนแล้วเราจะไม่งงค่ะ เราก็จะสามารถดำเนินการตามระยะเวลาที่เราวางแผนไว้ได้ค่ะสำหรับนางถ้านางไม่ติดสถานการณ์โควิดนะคะ นางอาจจะมาอยู่เยอรมนีเร็วกว่านี้นะคะ แต่ถึงยังไงก็ตามนะคะสำหรับนางแล้วนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตเรามันเป็นการเรียนรู้ทั้งหมดค่ะ มันเป็นการเรียนรู้เพื่อปรับตัวเพื่อเข้าใจ เพื่อที่จะให้เราดำรงชีวิตต่อไปได้ค่ะ คลิปต่อไปนางจะพาดูขั้นตอนวิธีการเรียนค่ะ เพราะว่าเนื้อหาค่อนข้างเยอะค่ะ ถ้าทำคลิปเดียวจะยาวไปค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อซะก่อนค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามช่องเยอรมนีมีอะไร by นางออน แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ